สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังรายการวิทโยมีเรื่องเล่าทุกท่าน วันนี้ผมก็มีเรื่องเล่า ในป่าดงพงเพของเมืองไทย มานำเสนออีกแล้วนะครับ เรื่อง นั่งซุ่มโป่งหอยโข่ง ส่วนเนื้อหาจะเป็นอย่างไรนั้น เชิญรับฟังได้เลยครับ
เสียงล้อเกวียนบดไปตามกรวดหินดินทรายของทางด่านตอนหนึ่ง ทางเส้นนี้เป็นทางด่านเส้นเล็กๆที่ทอดยาว ตัดผ่านหลายหมู่บ้าน หนึ่งในนั้นคือหมู่บ้านดอนหอยโข่ง ซึ่งเป็นเส้นแสงวิบวับอยู่ลิบๆไม่แปลกที่จะเป็นเช่นนั้น ในเมื่อยามนี้เป็นยามวิกาล เจ้าของเกวียน มีนามว่าทิดซุย เป็นคนบ้านดงหมาก ซึ่งก็เป็นหมู่บ้านที่ห่างออกไปกว่า2ลูกเขา เกวียนเล่มนี้เคลื่อนที่มาทั้งวัน เหตุเพราะทิดซุยต้องพานางมาลัยเมียสาวท้องแก่ไปฝากกับแม่ยาย ด้วยว่าหลังจากนี้ร่วมๆอาทิตย์ ทิดซุยจะต้องลงเขาเข้าตัวเมืองไปทำธุระกับผู้ใหญ่บ้าน ไอ้การจะปล่อยให้เมียสาวที่ไม่รู้จะคลอดเมื่อไรอยู่ตามลำพังก็ไม่เป็นผลดี อีกอย่างทิดซุย หมายใจจะไปขอแรงพี่เมีย มาร่วมงานครั้งนี้ด้วย เพราะธุระที่ผู้ใหญ่บ้านว่า ยิ่งได้หลายคนยิ่งช่วยทุ่นแรงได้มากเป็นเงาตามตัว ฉะนั้นทิดซุยจึงตัดสินใจรากเมียรัก ขึ้นเกวียนขับข้ามเขาข้ามป่าตรงมาหาแม่ยาย ซึ่งกว่าจะสำเร็จได้ก็เหนื่อยใจไม่ใช่น้อย เพราะนางมาลัยเมียสาวนั้นเป็นคนทะนงตัวอยู่ไม่ใช่น้อยเช่นเดียวกัน นางยืนกรานว่า อยู่รอทิดซุยที่บ้านคนเดียวได้ เพื่อนบ้านแม้จะปลูกเรือนอยู่ห่างไปหลังละเกือบเกือบ10 เมตร แต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหา นางอยู่ได้ ขอให้ทิดซุยไปทำธุระได้เลยตามสบาย พี่ทำแบบนั้นไม่ได้หรอกมาลัยเอ๋ย เชื่อพี่เถอะ ถ้าเอ็งรอพี่อยู่ที่บ้าน พี่คงไม่เป็นอันทำธุระเพราะเอาแต่ห่วงเอ็ง ที่ผ่านมาพี่ตามใจเอ็งทุกอย่าง แต่ครั้งนี้พี่ขอเถอะนะ อย่าให้พี่ต้องเป็นกังวลมากเลย โดนไม้นี้เข้าไป นางมาลัยก็ตกอยู่ในสถานการณ์จำยอม ที่สุดก็ต้องนั่งเกวียนไปกับผัวรักตั้งแต่เช้ามืด กินนอนอยู่บนนั้นทั้งวัน เพราะทิดซุยไม่ยอมจอดพักด้วยว่าเวลามีน้อย กระทั่งถึงตอนนี้ที่กำลังจะล่วงเข้ายามสอง เกวียนของทั้งคู่ก็มาถึงช่วงโค้งระหว่างเขา ซึ่งห่างจากทางเข้าหมู่บ้านดอนหอยโข่ง เพียงเดินปวดน่องเท่านั้น ใกล้แล้วนะ มาลัยเอ้ย ทนปวดทนเมื่อยอีกนิดนะ จ้ะพี่ นางมาลัยตอบเสียงแผ่วเบา นางทั้งเมื่อยทั้งเพลีย ใจหวนคิดถึงฟู่เก่าๆของที่บ้าน อยากเอนหลังนอนเหยียดแข้งเหยียดขาใจจะขาด หากไม่ใช่เพราะผู้ใหญ่บ้านซึ่งสนิทกันกับผัวรัก มีธุระไหว้วาน ให้ต้องไปด้วยแล้วล่ะก็ นางคงไม่ต้องมาทนลำบากยากกาย อยู่เช่นนี้หรอก พลันสองผัวเมียต้องพากันสะดุ้งโยง เมื่อจู่ๆท่ามกลางความมืดและเงียบของยามวิกาล กลับมีเสียงประหลาดหวีดแทรกให้ได้ยิน เสียงที่ว่าไม่ได้แหลมหลอนและส่งผลกระทบต่อจิตของสองผัวเมียเท่านั้น วัวใหญ่เทียมเกวียนสองตัวเองก็มีอาการตระหนก หยุดกึกสะบัดหัวไปมาอย่างกระสับกระส่าย แน่แล้วว่ามันย่อมไม่ใช่เรื่องดี เสียงหวีดประหลาดที่ว่าต้นตอของมันต้องเป็นตัวอันตรายอะไรบางอย่างแน่นอน ลองท่าสัญชาตญาณของวัวซึ่งเป็นเหยื่อโดยธรรมชาติ ทำให้มันตระหนกตกใจ หลังจากนี้ไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรที่โผล่ออกมา มันต้องเป็นนักล่าที่อันตรายอย่างที่สุดแน่นอน มาลัยเอาปืนมาให้พี่ที ทิดซุยกระซิบบอกเมียเสียงแผ่ว ระหว่างนั้นก็พยายามหวดแส้เพื่อให้วัวสองตัวนั้นเคลื่อนไปข้างหน้า แต่ไม่เป็นผล มันเอาแต่ยืนกระสับกระส่าย ไม่ยอมก้าวเท้าไปไหนแม้แต่น้อย จังหวะนั้นเอง ที่ก่อสร้างบนไหล่ทางสูงขึ้นไป เสียงโครมอันบ่งชี้ว่าสัตว์ตัวใหญ่กระโจนเกาะดังสนั่น ทิดซุยเร่งกระชากปืนลูกซองเดียวออกมาจากมือเมียรัก ปลดห้ามไกและเล็งไปยังจุดนั้นทันที วัวเทียมเกวียนส่งเสียงร้องในความหวาดกลัวอย่างเห็นได้ชัด มันพยายามพากันถอยหลังเป็นเหตุให้เกวียนกระดก จนนางมาลัยร้องลั่นเพราะเกือบกลิ้งตกลงไปข้างหลัง ไอ้บ้าเอ้ย พวกนี้ประเดี๋ยวก็ล้มทำลาไปหมดเลย ทิดซุยตวาดใส่วัวพร้อมกับหัวแส้สุดแรง วัวเทียมเกวียนจึงสะดุ้งสุดตัว ควบปูเลงไปตามทางด่านอย่างรวดเร็ว ทิดซุยร้องบอกให้เมียจับเอาไว้ให้มัน ระยะทางที่เหลืออีกไม่ไกลก็จะถึงทางเข้าหมู่บ้านแล้ว ระหว่างที่กำลังระทึกอยู่นั้น เสียงหวีดปริศนาก็แว่วตามหลังมา พร้อมกันนั้น ก็มีเสียงกระพึบกระพือดังถี่ยิบ แน่แล้วไอ้สัตว์อะไรก็ตามที่สร้างความผวาแก่ทั้งคนทั้งวัว กำลังบินไล่หลังตามเกวียนมาติดๆแล้วเวลานี้ พี่ซุย ตัวอะไรก็ไม่รู้มันตามมาแล้วพี่ เสียงอันตื่นตระหนกของเมียช่วยยืนยันให้เป็นอย่างดี ทิดซุยอยากจะหันกลับไปมองก็ทำไม่ได้ เพราะต้องคอยรั้งเชือกบังคับวัวไม่ให้มันพากันกลิ้งลงเขา ดีว่าคืนนั้นเป็นคืนเดือนหงาย แสงจันทร์สาดส่องลงมาทำให้เห็นทั่วอาณาบริเวณ ได้อย่างชัดเจนราวกับเป็นช่วงกลางวัน มิเช่นนั้นปัญหาใหญ่ ย่อมตกอยู่ทั้งคู่อย่างไม่ต้องสงสัย พี่ซุย เสียงของนางมาลัยเร่งเร้าให้ทิดซุยต้องทำอะไรสักอย่างแล้วในเวลานี้ ที่สุดจึงตัดสินใจ ชี้ปากกระบอกปืนขึ้นฟ้าแล้วเหนี่ยวไกทันที ทันทีที่เสียงปืนลั่น วัวก็ตกใจหยุดกึกขาตาย ทั้งวัวทั้งเกวียนถลายไปกับพื้นเกือบ 2-3 เมตร ทิดซุยไม่รอช้าตั้งสติแล้วเร่งวัวแส้สุดกำลัง วัวสองตัวจึงเร่งฝีเท้าควบทะยานไปข้างหน้าอีกครั้ง เสียงหวีที่ตามหลังมานั้นเงียบหายไปแล้ว คราวนี้ทิดซุยต้องแปลกใจ กับภาพเบื้องหน้าแทน เมื่อมีแสงไฟอันเกิดจากขอบใต้จำนวนหนึ่ง กำลังมุ่งหน้ามาทางตน พักเดียว ก็ได้รับรายละเอียดมากขึ้น คือเสียงเอะอะโวยวาย สุดท้ายก็เห็นว่ามีคนกลุ่มหนึ่งพร้อมอาวุธครบมือ ยืนอัดอยู่ จนเต็มทางด่าน ใคร เอ็งเป็นใคร มาทำอะไรดึกดื่นป่านนี้ ฉันทิดซุยผัวนางมาลัยมาจากบ้านดงหมากเก็บ พานางมาลัยมาฝากกับแม่ยายที่นี่จ้ะ เฮ้อ ทิดซุยเหรอ เสียงเอ่ยถามอีกเสียงซึ่งคุ้นเคย พร้อมกับผู้ถามเดินแทรกผ่านผู้คนออกมายืนด้านหน้า ทันทีที่เห็นว่าเป็นใคร ทิดซุยยิ้มกว้างอย่างโล่งอก เพราะไม่ใช่ใครที่ไหน ไอ้มากพี่เมียนั่นเอง เสียงปืนเมื่อครู่ของเอ็งหรือ ไอ้มากถามเสียงเครียด ทิดซุยพยักหน้าหยิกงัก ก่อนถามกลับบ้าง มันเกิดอะไรขึ้นเหรอ ทำไมมาออกันปานจะดักโจรแบบนี้เล่า เรื่องนั้นก็คุยกันทีหลังเถอะว่ะ กลับเข้าหมู่บ้านกันก่อน ที่นี่มันอันตราย ไอ้มาก บอกเหลียวมองไปรอบกายด้วยอาการระแวดระวัง ระยะทางที่เหลือเพียงน้อยนิดหลังจากนั้น เกวียนของทิดซุยได้รับการป้องกันโดยชาวบ้านดอนหอยโข่ง ตลอดเวลาทิดซุย ได้แต่เก็บงำความสงสัยเอาไว้ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น หมู่บ้านของแม่ยาย ถูกอะไรบุกจนต้องถึงกับวางกำลังป้องกันกันอย่างหนาแน่น โจรป่าหรือเสือใหญ่เสือร้าย ลงจากเขามาขบคอคนในหมู่บ้าน หรือจะเป็นช้างป่า ทุกๆอย่างที่น่าคิดว่าจะเป็นไปได้ โดยอิงเอาจากประสบการณ์ที่หมู่บ้านของตนเคยพบ รวมถึงเคยได้ยินว่าหมู่บ้านรอบๆประสบมา ทิดซุยดึงเอามาคาดเดาจนหมด แต่แล้วก็มีบางอย่างที่เป็นตะกอนกวนน้ำในใจให้ค่อนขุ่น ต่างว่าเป็นสารพัดโพยภัยที่กล่าวมา ก็ไม่มีสิ่งใดเลยจะเข้าเขา เพราะทุกสิ่ง อย่างมันบินไม่ได้ แต่ไอ้ตัวที่สร้างความหวาดหวั่นให้แก่ตนและเมียรัก รวมทั้งยังสามารถข่มขวัญ จนวัวใหญ่เทียมเกวียนตื่นตระหนกได้นั้น มันเหินร่อนไล่ล่าอยู่กลางอากาศ และจากเสียงโครมครามใหญ่ที่มันกระโจนใส่ลำซางจนแทบหักโค่น แสดงว่าน้ำหนักตัวของมันต้องไม่ใช่น้อยๆ ฉันถามจริงๆเถอะ มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมต้องปกป้องหมู่บ้านหนาแน่นแบบนี้ มีอันตรายอะไรมาแผ่วผ่านหรือ ทิดซุย เอ่ยถามหลังจากขบวนคุ้มกันเกวียนเข้าไปในเขตหมู่บ้านแล้ว ต่างคนต่างแยกย้ายไปประจำจุด บ้างก็ลาดตระเวนตามหน้าที่ของตน และเมื่อได้รับคำตอบที่เป็นเพียงประโยคสั้นๆ ทิดซุย ถึงแก่นิ่งงัน ชักสีหน้าฉงนขั้นสุด กระหัง กระหังหมายความว่าอย่างไงกระหัง ก็หมายความตามนั้นนั่นละ เวลานี้บ้านดอนหอยโข่งกำลังวุ่นวาย เกือบเดือนมาแล้ว ที่ทั้งคนทั้งสัตว์ล้มตายเพราะถูกไอ้กระหังนั้นราวีเอา ไอ้มากบอกเสียงเครียด ก่อนขึ้นเรือนไปปลุกแม่ให้ลุกมาดูนางมาลัย การมาของทั้งคู่นั้น บ้านนี้ไม่มีใครรู้มาก่อน ทันทีที่เห็นหน้าลูกสาวท้องแก่ และได้รับรู้ว่าเมื่อครู่ใหญ่ที่ผ่านมา ทั้งลูกเขยและลูกตัวต้องผ่านพบอะไรมา แม่ยายของทิดซุยถึงกับปล่อยโฮด้วยความโล่ง ที่เห็นอย่างรอดกันอยู่ เสร็จแล้วก็หันไปตำหนิทิดซุยเสียงคลม ว่าโง่เง่าไม่เข้าเรื่อง เหตุใดจึงพาลูกสาวของตนมาเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายเช่นนี้ โดนเข้าแบบนั้นเป็นใครก็ต้องเคือง ทิดซุยหันไปเถียงว่าใครจะไปรู้ว่าเกิดเรื่องนี้ขึ้น ขนาดบ้านดอนหอยโข่ง และดงหมากเก็บ ถ้าจะพูดกันตามจริงแล้วก็เป็นหมู่บ้านที่มีพื้นที่เชื่อมต่อกัน ติดแต่ว่ามีป่าใหญ่และระยะทางที่ค่อนข้างไกลขวางกัน ตนยังไม่รู้เรื่องเลยว่าที่นี่เกิดอะไรขึ้นและจะมาว่าตนได้อย่างไร ถ้าไม่ติดที่ต้องไปทำธุระกับผู้ใหญ่บ้านเป็นอาทิตย์ ฉันคงไม่ถอดสังขารพามาลัยมาถึงที่นี่หรอกนะ บอกตรงๆเลย จนคลอดโนนก็ไม่คิดจะพามาหรอก ดอกนี้แม่ยายถึงกับสีหน้าเงียบไปสนิท เพราะนิสัยทิดซุยนั้นใครๆก็ต่างรู้ดี หลองถ้าไม่ผิดขึ้นมาแล้วไม่มีทางที่จะโอนอ่อนให้ใครหน้าไหนทั้งนั้น ระหว่างที่แม่ยายลูกเขย หาช่องให้อารมณ์สงบกันทั้งคู่อยู่นั่นเอง นางมาลัยเกิดโอดโอยขึ้นมา ว่าปวดหลังปวดท้องเหลือเกิน แรกทีเดียวที่ซุยคิดว่าเมียคงเหนื่อยเมื่อยล้าจากการเดินทาง จึงประคองให้ลงจากเกวียน ทันทีนั้นก็สังเกตว่า ผ้าถุงตรงหว่างขาเมียเปียกชุ่มไปด้วยน้ำสีเหลืองใส มันไม่ใช่เยี่ยวแน่ๆ เพราะยังไหลออกมาไม่หยุดจนเลอะไปตามหน้าขาลามไปยันน่อง ตายห่าแล้ว อีมาลัยมันจะคลอด ทำไมมันเร็วแบบนี้ แม่ยายที่ซุยร้องเสียงหลง จากประสบการณ์ของคนที่อยู่บนโลกมานาน จนจะลงหลุม อาการทุกอย่างของนางมาลัย บอกได้ชัดเจนอย่างยิ่งว่า อีกไม่กี่เพลา หลานตัวน้อยก็จะลืมตาดูโลก ไปตามยายจันมาเร็ว ได้ยินเช่นนั้น ทั้งทิดซุยและไอ้มากต่างก็วิ่งหน้าตาตื่นออกจากรั้วบ้าน อ้าว ไอ้ทิดซุย เอ็งจะไปไหน มาดูเมียเอ็งนี่ เอ็งรู้จักบ้านยายจันหรือไง ให้ไอ้มากไปตาม มา ช่วยกันพยุงอีนางมาลัยขึ้นไปบนบ้าน แล้วเอ็งรีบไปต้มน้ำ ทิดซุยหน้าเรอราทำอะไรไม่ถูกด้วยอารามตกใจ หนึ่งเลยคือดีใจ เพราะตนเองกำลังจะได้อุ้มลูกแล้ว และอีกหนึ่งก็กังวลเรื่องความปลอดภัย เพราะตลอดทั้งวันนี้เมียเดินทางอยู่บนเกวียนไม่มีหยุดพัก ร่างกายจะไหวหรือไม่ เกือบเกือบครึ่งชั่วโมง ไอ้มากก็กลับมาพร้อมยิ้วกระจาดใบเก่าขนาดเครื่องมาด้วย ที่กระย่องกระแย่งตามหลังคือหญิงชราที่สับเท้าด้วยเรี่ยวแรงทั้งหมดที่มี เพื่อให้มาถึงโดยไวที่สุด เสร็จแล้วก็ก้าวจับๆขึ้นกระไดปลุกหายเข้าไปในห้อง ตามด้วยเสียงเอะอะอลหม่านวุ่นวาย ไอ้มาก ทิดซุย เอ็งสองคนไปรออยู่ข้างนอก หาคนมาเพิ่มก็ดี คลอดลูกแบบนี้กลิ่นมันแรง ไอ้มากรับคำฉับไว รั้งแขนน้องเขยลงจากเรือนมายืนข้างล่าง หันมาบอกทิดซุย ว่ารออยู่ตรงนี้ชั่วประเดี๋ยวเดียว ห้ามไปไหนเด็ดขาด อ้าว แล้วนั่นอ้ายจะไปไหนหรือไอ้มาก จะไปตามคนอื่นๆมาช่วย เอ็งกับข้าแค่สองคนไม่น่าไหว เกิดมันทะลึ่งบุกเข้ามาจะเอากันไม่อยู่ ว่าแล้วไอ้มากก็เป็นแผลบตรงไปยังกลุ่มคนที่ถือคอบตายเดินมาใกล้ที่สุด ทิดซุย ยืนงงว่านี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น ตามคนอื่นมาช่วยกันเรื่องอะไร แล้วก็นึกขึ้นได้ถึงคำพูดของไอ้มากก่อนหน้านี้ กระหัง ทิดซุยอุทานออกมาเบาๆกับตัวเองจนขนลุกวาบตั้งแต่แผ่นหลังถึงกลางกระบาล โอ้ย ปวดเหลือเกิน มันมาแล้วทิดซุย ดูไว้ให้ดีๆอย่าให้มันเข้ามาใกล้บ้านได้ประเดี๋ยวได้ชิบหายกันหมด เสียงนางมาลัยร้องหวีดด้วยความเจ็บปวดทรมาน เสียงหวีดหวิวประหลาดที่คุ้นหูคุ้นตา ตามมาด้วยเสียงหมาในหมู่บ้านพากันโก่งคอหอนยินหยาดเยือก เสียงแม่ยายจะโงกออกมาสั่งหน้าเครียดจากห้องที่นางมาลัยร้องโอดโอย มันสับสนปนเปกันไปหมด ทิดซุยจัดลำดับความคิดไม่ถูกกระทั่งไอ้มากและชายบ้านอีก 2-3 คน พร้อมอาวุธครบมือกลับมาสมทบ มีวี่แววมันไหม เออ มันบินหวิดวิวอยู่เหนือหัวเมื่อครู่นี้เอง ทิดซุยตอบ และแทบจะในทันที กระหังไรที่ทิดซุยเองก็ยังไม่เคยเห็นตัวเต็มๆ ก็บินผ่านเหนือหลังคาพร้อมเสียงหมาที่หอนโหยหวน ทีนี้ล่ะ ทุกคนต่างก็แตกตื่นตะลึงพลึงเพลิด หันเรียนขวางแหนหน้ามองพร้อมจ่อปลายกระบอกปืน ว่าโผล่มาใกล้เมื่อไหร่ จะยิงจะฟันให้แด่ดิ้นเลยทีเดียว จังหวะนั้นเอง เสียงโครมครามสนั่นสะเทือนเลื่อนลั่นก็บังเกิดขึ้นตรงหน้า ทิดซุยไอ้มากรวมทั้งคนอื่นๆถึงกับผงะผวาเงือก เมื่อปรากฏร่างของปีศาจสูงใหญ่ มีปีกกลมดังกระด้องสองใบ ท่อนหางยาวสะบัดปัดป่ายไปมาอย่างน่ากลัว จากที่ทิดซุยเห็น แรกทีเดียวมันก็คือคนถือกระด้องดีๆนี่เอง แต่เมื่อพินิจโดยละเอียดเท่าที่เวลาจะเอื้ออำนวยแล้วมันกลับไม่ใช่ ไอ้กระด้องสองใบนั้นแท้จริงแล้วมันเป็นผังผืดที่ถูกแผ่เป็นวงกลม กระพือพลึบๆส่งทั้งลมทั้งกลิ่นสาบเข้ามาปะทะจมูก ใบหน้าของมันดูพิกลพิการ ตาใหญ่เท่าไข่เป็นไข่ไก่แดงวาบแสงเรืองสว่างโร จมูกเหมือนงูมีดั้งเป็นสัน ริมฝีปากฉีกกว้างจรดข้างแก้ม และมิอาจบังคับคมเขี้ยวแหลมคมกับปากได้ เนื้อตัวก็เป็นมนุษย์กำยำคนหนึ่ง หากแต่ดำมาเมื่อมและเป็นเมือกหน้าสะอิดสะเอียน มันมาแล้วเอามันเลย ใครคนหนึ่งตะโกนขึ้น นั่นเป็นการให้สัญญาณเริ่มโจมตี ปืน 2-3 กระบอกรวมทั้งของทิดซุย ระดมยิงใส่มันจนหูดับตับไหม้ การหักลำกล้องยัดกระสุนนัดใหม่แล้วยิงนั้น ต่อเนื่องกัน เหมือนจะไม่มีวันสิ้นสุด หากเป็นสัตว์ป่า หรือคนธรรมดา คงทรุดร่างแน่นิ่งจมกองเลือดไปแล้ว แต่นี่ไอ้ปีศาจรูปร่างประหลาดตรงหน้ากลับยกปีกกลมปานกระด้งของมันขึ้นกันอย่างรู้งาน เสร็จแล้ว พุ่งไปด้านข้างกระแทกโครมเข้ากับกองไม้ที่เรียงรายเป็นชั้นๆเอาไว้สำหรับผ่าฟืน มันตีปีกขึ้นไปบนท้องฟ้ากระพือปีกพึบพับลอยเท่งเต้งอยู่อย่างนั้นโดยปราศจากอาการบาดเจ็บ นั่นยิ่งทำให้พวกที่อยู่ข้างล่างหวาดผวา ไม่คิดว่ากระสุนปืนจะเอามันไม่อยู่เช่นนี้ ไม่เป็นไร ฆ่ามันไม่ได้ก็ป้องกันไว้ อย่าให้มันเข้าใกล้บ้านได้ก็พอ ไอ้มากร้องบอกสุดเสียง โอ้ย พี่ทิดซุยฉันปวดเหลือเกิน เสียงนางมาลัยจากในบ้านยังคงโอดโอยน่าสงสาร ทิดซุยถึงกับเสียจังหวะ แน่นอนว่าไอ้ปีศาจกระหังเองก็ไม่ต่างกัน มันหันไปสนใจสาวท้องแก่ในบ้านอย่างเห็นได้ชัด พยายามบินโฉบหาทางเข้าไปจัดการเหยื่อให้จงได้ แต่ไม่ว่าจะอ้อมไปทางไหน พวกทิดซุยและคนอื่นๆ จะกระจัดกระจายกันไปยิงสกัดเอาไว้จนได้ ไม่เท่านั้น เสียงปืนที่ดังสนั่นดงเมื่อสักครู่ ยังเรียกให้คนอื่นๆมารวมตัวกันเยอะขึ้น ยิ่งเห็นแบบนั้นก็ยิ่งอุ่นใจ แน่แล้ว ว่ามันไม่สามารถเข้าไปทำอันตรายใดๆแก่มาลัยและลูกที่กำลังจะคลอดได้อย่างแน่นอน ทิดซุยควานหาลูกกระสุนในกระเป๋าเสื้อก็ให้ใจหายวาบ มันเหลือเพียงนัดเดียวเท่านั้น เป็นกระสุนปืนที่เคยได้รับจากผู้ใหญ่เมื่อครั้งออกป่าล่ากวาง แกให้โดยไม่บอกอะไรสักอย่าง ที่ปลอกกระสุนมีหมึกจางๆถูกจานเอาไว้เป็นสัญลักษณ์อักขระเลขยันต์ ที่ตัวทิดซุยเองก็ดูไม่ออกไม่เข้าใจ ใครมีกระสุนบ้างของฉันเหลือนัดเดียว ทิดซุยร้องบอกสุดเสียง พร้อมกันนั้นก็ยัดกระสุนที่เหลือนัดเดียวเข้าไปในตัวปืน จังหวะนั้นปีศาจกระหังร้ายคงหมดความอดทนที่จะรอ ยอมเสี่ยงพุ่งตัวแหวกอากาศลงมา คิดว่าอย่างไรเสีย คมกระสุนก็คงทำอะไรมันไม่ได้อย่างแน่นอน ทิดซุยตวัดปืนขึ้นยิงสวนด้วยอัตโนมัติ ลูกซองนั้นไม่ต้องเล็งให้มากความ ปากกระบอกปืนจับที่เป้าเคลาๆก็เหนี่ยวไกได้เลย ทิดซุยถึงกับหายท้อง กึ่งนั่งกึ่งนอน มึนงงมือสั่นระริกปวดหนึบ ตั้งแต่เล่นปืนมา ไม่เคยได้ว่ามีกระสุนปืนลูกซองที่ไหนจะถีบแรงได้ป่านนี้ ซ้ำเสียงที่แผดก้องสนั่นนั้นก็จนหูดับตับไหม ได้ยินแต่เสียงจิ้งหรีดก้องอยู่ในหัว ภาพที่พลาดเลือดไปชั่ววูบหนึ่ง คือร่างที่ต้องคมกระสุนของปีศาจกระหังร้าย ร่อนเบเชลงไปทางป่าทึบข้างบ้านดังนกปีกหัก ทุกคน เห่ร้องลั่นและเล่ตามมันไปอย่างลิงโลด ไอ้มากเข้ามาพยุงแขนทิดซุยขึ้นตะโกนก้องด้วยความดีใจ แต่ทิดซุยนั้นหาได้รู้เรื่องเพราะหูยังอื้อวิงอยู่เป็นพัก กระทั่งผ่านไปพักใหญ่ นั่นล่ะจึงค่อยได้สติ รู้ตัวอีกที คือไอ้มากกำลังยิ้มกว้างน้ำตาเริน เขย่าตัวจนหัวโยกหัวคลอนพร้อมกับข่าวดี ไอ้ทิดซุยเอ็งได้ลูกชายหลานข้าเป็นผู้ชาย ฮะ อะไรนะ เอ็งได้ลูกชายเว้ย ไอ้มากบอกอีกอย่างดีใจ ทิดซุยทิ้งปืนวิ่งหน้าตาตั้งขึ้นบ้านก็เห็นเด็กน้อยถูกห่อด้วยผ้าถุงพื้นใหม่โผล่มาแต่หน้า นอนอยู่ในอ้อมกอดของนางมาลัย ที่กำลังน้ำตาไหลพราก เหื่อเต็มหน้ายิ้มอย่างอ่อนแรง เราได้ลูกชายจากพี่ ทิดซุยเข่าอ่อนทรุดตัวลงกับพื้น ยายจันอุ้มเด็กน้อยส่งให้ ทิดซุยเอื้อมมือรับประคับประคองไว้ในอ้อมกอด เด็กน้อยก็ราวจะรู้งาน เบ้ปากบิดกายน้อยๆดูดปากเจ็บๆแล้วหลับตานิ่ง ไออุ่นนั้นทิดซุยไม่เคยได้รับมาก่อน นี่กระมัง ความรู้สึกของผู้เป็นพ่อ การได้เห็นเลือดเนื้อเชื้อไขที่ตนเองและเมียเฝ้าฟูมฟักมานานหลายเดือน และต้องเลี้ยงดูให้เติบโตไปอีกหลายปี เด็กในอ้อมกอดเวลานี้คือลูกของเขา ลูกของเขาจริงๆแล้วไอ้กระหังนั้นว่ายังไงไอ้มากไล่มันไปได้ไหม ได้แล้วแม่ ไอ้ทิดซุยยิงมันเสียดังบูบเป็นนกปีกหัก ตอนนี้ ลุงมีกับคนอื่นๆตามไปซ้ำแล้ว ไม่รู้ว่าเป็นอย่างไรบ้าง ได้ยินเช่นนั้นทุกคนต่างโล่งใจ เรื่องร้ายผ่านพ้นไปได้ด้วยดีแล้ว นางมาลัยและลูกน้อยปลอดภัย และคนในหมู่บ้านก็อยู่รอดดีไม่มีใครตายอย่างที่ผ่านมา ทว่าการค้นหาซากกระหังที่คาดว่าน่าจะบาดเจ็บ ไม่ก็ตายลงแล้วกลับไม่ประสบผล มันเหลือทิ้งไว้เพียงเลือดดำเน่าสนิทกองโต แต่ตัวมันหายไปแม้จะผิดหวัง แต่อย่างน้อยนี่ก็เป็นครั้งแรกที่สามารถตอบโต้กระหังร้ายจนเห็นเลือดต้องหนีหัวซุกหัวซุน ทั้งที่ก่อนหน้านี้กว่ามันจะลี้หนีไปได้ก็จวนรุ่งสาง และทุกครั้งไม่มีคนก็สัตว์จะต้องตกเป็นเหยื่อของมัน ทิดซุยอาศัยอยู่ที่บ้านแม่ยายอีกประมาณ2 วันก็ต้องกลับไปให้ทันเวลา อ้ายมากรับคำ และตามไปด้วยเพื่อจะช่วยงานที่ว่า ระหว่างทางที่คนทั้งสองเดินเท้าจากบ้านดอนหอยโข่งไปยังดงหมากเก็บ ช่วงตรงป่าทึบตอนหนึ่ง ทั้งคู่ได้กลิ่นเหม็นเน่าโชยมาอย่างรุนแรง ลองได้เหม็นตลบอบอวนขนาดนี้ ไอ้ที่ตายก็ต้องเป็นวัวควายหรือไม่ก็สัตว์ใหญ่อะไรสักอย่าง พากันเดินตามกลิ่นไปจนกระทั่งถึงดงหวายตอนหนึ่ง มันมีลักษณะแปลกตา ผังยับแหวกไปเป็นทาง ราวกับอะไรบางอย่าง พุ่งถลายลงมาอย่างแรง ทิดซุยและไอ้มากมองหน้ากันอย่างเข้าใจ เลี้ยวมองจับทิศดูแล้ว รอยแยกของดงหวายนั้น เป็นทิศทางเดียวกับบ้านดอนหอยโข่งอย่างไม่ต้องสงสัย ไอ้กระหังนั้น ไวเท่าความคิด ทั้งคู่คอนปืนขึ้น ทำท่าเตรียมพร้อมก็ค่อยแหวกดงหวายเข้าไปด้วยความระมัดระวัง ยิ่งแหวกเข้าไป กลิ่นเหม็นเน่ายิ่งรุนแรงขึ้นเป็นลำดับ กระทั่งมองไปยังปลายทางของกอหญ้ากอหวายที่แหวกลู่ไปเป็นทางนั้น เห็นเป็นร่างที่ขาวซีดและเริ่มคล้ำนอนหายกลางแขนกลางขา ทั่วทั้งตัวนอกจากรอยสักอักขระเลขยันต์แล้ว ยังเต็มไปด้วยรอยจ้ำเป็นจุดๆหลายสิบ และที่กลางหน้าอกเป็นรูโหว่ขนาดเท่ากำปั้น นั่นเป็นสาเหตุการตายอย่างไม่ต้องสงสัย ไอ้มัน ไอ้มากอุทานออกมาเสียงตื่น รู้จักมันหรือ ไอ้มากพยักหน้าให้กับคำถามของทิดซุย บอกว่าไอ้มันเป็นหนึ่งในชาวบ้านดอนหอยโข่ง มันเป็นคนชอบเล่นของขลังเวทมนต์คาถา แต่แล้วอยู่ๆก็หายหน้าไปจากหมู่บ้าน ไม่มีใครรู้ว่าไปอยู่เสียที่ไหน บางก็ว่ามันของขึ้นของเข้า จนกลายเป็นบ้าใบหายเข้าไปในป่าแล้วกระมัง พ่อแม่ลูกเมียจนใจจะตามหาความจริงมากระจ่างต่อหน้าทั้งคู่เอาในเวลานี้ ว่าแท้จริงแล้วไอ้มันกลายเป็นกระหังร้าย ที่คอยรังควานหมู่บ้านมานานแรมเดือน ตัดสินใจช่วยกันขุดหลุมฝังเสียไม่ให้เป็นที่อุจาดหรือกลายเป็นอาหารของสัตว์ป่ากินซาก ไอ้มากบอกแก่ทิดซุยว่าจะปิดปากเรื่องที่ไอ้มันเป็นกระหังเอาไว้ ไม่ให้ใครรู้ เพราะสงสารพ่อแม่ลูกเมียของมัน ไม่รู้ว่าหากชาวบ้านรู้เรื่องนี้แล้วจะรังเกียจเดียดฉันหรือไม่ หากไม่เป็นเช่นนั้นก็ดีไป แต่ถ้าหากมันตบตาร้าย คงเป็นตราบาปกับไอ้มากไปตลอดชีวิต ยังไงเสียตอนเป็นคนดีๆ มันก็ไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใคร ที่ผ่านมา คงเป็นเพราะอำนาจชั่วร้ายแหละนะ ถึงได้เปลี่ยนให้เป็นปีศาจ ทำร้ายทำลายชีวิต สร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นเขาไปทั่วเช่นนี้ ไอ้มากกล่าวหน้าเศร้า ก่อนที่จะพาเดินทางกลับไปยังดงหมากเก็บต่อไป ก็จบไปแล้วนะครับ ท่านผู้ฟังมีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง ก็สามารถแสดงความคิดเห็นมาได้นะครับ และพบกันใหม่เรื่องต่อไป สำหรับคืนนี้ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ